สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดู ช่อง Rin Switzerland ด้วยนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยที่ไปถอนต้นหอมใหญ่นะคะ จากสวนมา แล้ว เมื่อคืนนี้ทำไม่ทันค่ะ เพราะว่าฝนมันตกก็เลยมีธุระหลายอย่างก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็มาทำต่อในวันนี้ค่ะ ก็มาทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคะเนี่ยทำเป็นให้มัน เป็นพวงเนี่ยเพื่อที่เราจะเอาไปแขวนไว้นะคะ ได้เยอะเลยนะ ได้ตั้งหลายพวง ปรากฏว่าผลผลิตปีนี้ เป็นที่น่าพอใจมากค่ะ ได้ผลผลิตเยอะ 1 2 มือดำมาก 3 4 5 6 7 8 9 ได้9พวงค่ะเพื่อนๆ ทั้งหอมแดงนะ หอมแดงแขก นี่ แล้วก็หอมขาว อันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะนี่ก็เป็นหอมหัวใหญ่ทั่วไปที่เราเห็นตามตลาดทั่วไปนะ หนักเลยนะ มันหนักมากเลย คือตอนนี้เขามาทำนั่งทำในห้องชั้นใต้ดินค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แบบ กลิ่นต้นหอมนี่มันอบอวลไปทั่วตอนนี้แบบว่าเมา เวียนหัวมากเลยค่ะ เพราะว่ามันไอ้นี่ไงข้างนอกมันฝนตก แล้วเราก็ต้องเก็บเข้ามาข้างในบ้านแล้ว ข้างบนชั้นบนมันก็เอาขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ากลิ่นมันแรงเนาะไปทำในครัวก็ไม่ได้ค่ะ ต้องเอามานั่งทำในชั้นใต้ดิน ตอนนี้เวียนหัวมากเลย <laughs> นี่ขนาดใส่เอมอะไรนะ แมสแล้วนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะผ้าปิดจมูกอะหน้ากากอนามัยเนาะ แล้วนะมันยังซึมเข้ามาผ่านหน้ากากอนามัยเข้ามาตีจมูกจนแบบ เวียนหัวเลยอะ อันนี้ทำเป็นแบบแขวนสองชั้น นั่งทำอยู่ตั้งนานนะกว่าจะเสร็จ <laughs> แล้วก็ปรากฏว่ามันไม่มีตอกใช่ไหมบ้านเราเรียกตอกนะ เราก็ใช้เท่าของที่เรามีในบ้านก็คือเป็นไหมพรมนี่ค่ะ ไหมพรมที่เราเอามาถัก ถักเสื้อถักหมอนถักอะไรนี่แหละ เอามามัดเลย มันใช้ได้อยู่นะ มันใช้แทนกันได้นิดแน่นเลยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเวลาเขาแห้งเนี่ยเขา จะยุบไหม เราต้อง ทำใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คิดว่าปีนี้โหพอกินทั้งปีเลยค่ะเนี่ย เยอะอยู่นะ โอ้ยเมาหัวหอมค่ะตอนนี้ ชั้นใต้ดินก็จะเป็นที่เก็บนะคะ ตู้แช่แข็งของเรา นี่อันนี้ก็ตู้แช่แข็ง นั้นก็ตู้เย็นที่ ตู้เย็นใหญ่แล้วไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเยอะ นี่ก็ตู้แช่แข็งอันที่สองนี่ค่ะ ตู้แช่แข็งมี2อันนะ แล้วก็จะมีพวก เครื่องซักผ้าอะไรแบบนี้ค่ะเราจะลงมาที่นี่แบบแวบๆแวบๆนะไม่ได้ลงมาอยู่ประจำแต่วันนี้รู้สึกว่า ต้องมานั่งอยู่ในนี้หลายชั่วโมงเลย เมาค่ะเมา <laughs> อุ้ยแต่แบบภูมิใจมากเลยสำหรับ หัวหอมหอมใหญ่ปีนี้ อยากบอกว่า กินหอมกันทั้งปีเลยค่ะคราวนี้ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆนะคะเอามาให้ดูอ๋อนี่ไงอันนี้ ตอนแรกไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ ทำไม่เป็นไงตอนแรกคือตอนแรกทำแบบนี้นะแล้วมันรู้สึกว่าใบมันเยอะแล้วมันแน่น ตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่จับนี่นะ มันใหญ่ไงมันอ้วนก็เลยฉันจะทำยังไงดีเนี่ยก็เลยเข้าไปดูใน Google ว่าเขาทำยังไงกันนี่ค่ะเขาก็ บางคนเขาก็จะตัดนะตัดให้มันสั้นๆแล้วก็เอานี่มาเชื่อมเอาค่ะเป็นพวงหรือไม่ก็ไม่ต้องเชื่อมก็แบบวางแบบนี้เลยนะ แต่ว่ามันจะได้แขวนเนาะถ้าเราทำแบบนี้ค่ะมันจะได้แขวนได้นะ ก็เลยทำแบบนี้ไป หลายๆแบบ อันนี้ก็เห็นเขาทำแบบเป็นชั้นๆ2ชั้นก็เลยทำตามเขาเนี่ยค่ะ มันจะมีฝั่งละพวงเนาะเอ้ยฝั่งละ2พวงค่ะเนี่ย ฝั่งละ2พวงเวลาเราแขวนมันก็จะยาวเลย แต่อันนี้มันก็จะเป็นฝั่งละพวงเดียว นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนี้ต้องหาที่แขวนก่อนว่าจะแขวนตรงไหนดี เพราะว่า น่าจะแขวนในห้องใต้ดินนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าห้องใต้ดินนี่มันก็จะเป็นแบบเปียกๆชื้นๆนะมันจะอับๆนิดนึงเพราะว่ามันจะอยู่ใต้ดินนะมันก็จะชื้นใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าอันนี้เขาต้องใส่ในเอาไปเก็บในสถานที่แบบไหน เห็นในนั้นเขาบอกว่าอุณหภูมิ ประมาณ17องศามันก็ไม่ร้อนมากนะ อุณหภูมิ17องศา 15-17 องศาหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ประมาณนี้ค่ะ แสดงว่ามันก็ต้องเอาเก็บไว้ในสถานที่ที่มันเย็นๆนะที่มันไม่ร้อนเกินไปหรือว่าไม่หนาวเกินไป กลัวแต่เขาเรียกว่าอะไร จะรีบซะก่อนนั่นแหละแล้วก็ เกิดราก ใครอยากได้มั่ง <laughs> สดๆเลยค่ะ สดๆแบบออร์แกนิกเลยนะแบบปลอดสาร 100% เพราะว่าปุ๋ยก็ใส่ตั้งแต่ โรยปุ๋ยขี้ไก่ตอนจะกบหน้าดินนะคะจะกลับด้านนะเนาะก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไป ปลอดสารเคมี 100% ค่ะออร์แกนิก 100% นี่ โอ้ย เวียนหัวขึ้นไปโดบยา <laughs> ไปดมยาหมองข้างบนชั้นบนก่อนค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ